สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ การรับการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนการสอนลูกเสือในสถานศึกษาครับ ก็สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ครับ ก็ มานิเทศนะครับ การจัดการเรียนการสอนลูกเสือในสถานศึกษานะครับ ของโรงเรียนในสหวิทยาเขต 7 ครับ ปราสาทเชิงพนมนะครับ 3 อำเภอ ก็จะมีทั้งหมด 12 โรงเรียนนะครับ ครับบรรยากาศข้างบนนะครับ ข้างบนหอประชุม ปราสาทวิทย์สโมสรนะครับ ส่วนด้านล่างครับก็จะมีกิจกรรมเรื่องของ การสาธิตการเปิดประชุมกองนะครับ เรียนในคาบลูกเสือครับ1ชั่วโมงครับทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ก็มีการนิเทศในส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็มีการเปิดกองนะครับ ตรวจรายงานนะครับ การเรียนนะครับ มีผู้กำกับรองผู้กำกับครับ ก็เป็นคณะครูจาก โรงเรียนในสหวิทยาเขต 7 นะครับ ที่รับผิดชอบในเรื่องของกิจกรรมลูกเสือนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงของนายหมู่นะครับ ตรวจและก็รายงานต่อ ผู้กำกับนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีการนิเทศก็จะเป็นเรื่องของ การ ทบทวนคำปฏิญาณและก็สวนสนามนะครับ ทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามนะครับ โดยผู้บังคับบัญชาลูกเสือครับ แล้วก็ได้รับเกียรติจากกองลูกเสือที่ เข้าประกวดนะครับ โรงเรียนโคกยางวิทยานะครับ เคยส่งเข้าประกวดแข่งขันระดับจังหวัดระดับประเทศนะครับ ครับพร้อมเพรียงมากครับ ครับ กองลูกเสือครับ ก้าวเท้าพรึบพรับพรึบพรับพร้อมเพรียงกันมากนะครับ1กองนะครับจาก โรงเรียนโคกยางวิทยานะครับ อีก1กองนะครับก็จะเป็นลูกเสือกองผสมนะครับ หลายโรงเรียนนะครับ ก็ ตัวแทนโรงเรียนละ1หมู่ครับมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ โดยผู้บังคับบัญชานะครับ จากโรงเรียนปราสาทเบงวิทยาครับนะครับนำกองลูกเสือกองผสมนะครับ4โรงเรียนนะครับ เป็น1กองก็มาร่วมเดิน นะครับ ครับผมสำหรับกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ